คือเรื่องตากใบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ ร้อนมากที่สุด
ค่ะ
จนกระทั่ง นายกรัฐมนตรี จะต้องออกมาขอโทษแสดงความเสียใจ
อืม
ความเป็นจริงท่วงทำนอง ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ควรจะกำชับ คนในพรรคที่มีหน้าที่ ในการรับผิดชอบในท่วงทำนอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะทุกคนต่างก็ได้คำตอบชัดเจนกันมาตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตามผู้ต้องหาเนี่ยผมก็รู้จักเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละ
ค่ะ
อย่างไร เขาจะไม่มีวัน
อืม
มามอบตัวโดยเด็ดขาด
แม้บางคนจะหวังปาฏิหาริย์
ไม่
แล้วมนตรียุติธรรมค่ะ
มีปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะ ต่างก็เห็น ในเรื่องของข้อกฎหมาย
ค่ะ
เรื่องอายุความ
ค่ะ
เพราะการไปขึ้นศาลเนี่ย ไม่มีอะไรการันตี ว่าตัวเองจะรอด
อืม
ไม่ว่าความตายที่เกิดขึ้น กว่า 85 ชีวิตนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามเนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นการทำหน้าที่ที่ผิดพลาด ให้เกิดความตายเกิดขึ้น ดังนั้นคดีจึงถูกเนี่ยนะครับทอดยาวกันมาตลอดระยะเวลา เพราะขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้ บ้านเมืองเราเต็มไปด้วยความตาย
ค่ะ
จากสงครามยาเสพติด
อืม
แน่นอนที่สุด 2,500 ศพ ตายกันทุกวัน แล้วก็ใช้คำว่า ฆ่าตัดตอน ในวงการก็รู้นะครับว่า คำว่าฆ่าตัดตอนจริงๆมันหมายถึงอะไร แล้วก็มีบางกรณี นะครับเข้าไปสอดแทรกโดยอ้างว่า ฆ่าตัดตอนเรื่องยาเสพติดในจำนวน 2,500 กว่าชีวิตซึ่งเป็นปริมาณที่มาก
ค่ะ
ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากมัสยิดกรือเซะ เกิดขึ้นสะบ้าย้อยและเหตุการณ์ต่างๆซึ่งตายกันนับพัน จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตากใบเนี่ย ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น วันนั้นความกลัวเนี่ยเป็นหลักนะ แม้กระทั่งที่ผมเล่าให้ฟังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสตูล
ค่ะ
นายธานินทร์ใจสมุทร ได้เปิดคลิปวิดีโอ ในการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
ก็ถูกกกต.แจกใบแดงในพ.ศ.นั้น
ค่ะ
แปลความก็คือว่าทุกคนต้องการจะปิดเรื่องนี้
อืม
เอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้า
ค่ะ
แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น คนที่ตายเขามีพ่อมีแม่ มีครอบครัว มีเพื่อนพ้อง และก็มีผู้รักความเป็นธรรม ทนเห็นความอยุติธรรมนี่ไม่ได้ มากมายตามลำดับ จนกระทั่งคดีได้เดินทางมาถึงในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เป็นวันสุดท้ายครบ 20 ปี ถ้าความเข้าใจก็คือว่าถ้าการที่เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับทำให้ประชาชนเสียชีวิต มันจบที่การเยียวยา ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ
อืม
เยียวยาก็ส่วนเยียวยา และก็เป็นเงินของประชาชน
ค่ะ
คือเงินของรัฐก็คือเงินของประชาชนไปเยียวยา
ค่ะ
หลายคนพยายามจะอธิบายว่าก็เยียวยาไปแล้ว
ค่ะ
ผมเนี่ยนะครับพยายามอธิบายเรื่องลักษณะทำนองนี้กันมาโดยตลอด ว่าไอ้คนที่พูดมันอยากได้เงินเยียวยาบ้างหรือเปล่าก็ลองไปตายดูบ้างเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่ต้องการจะจบชีวิตในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ อืม
และต้องเนี่ยนะครับติดตามสถานการณ์ถัดจากนี้ไป ในเรื่องความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
5อำเภอของจังหวัดสงขลา
คุณจตุพรว่ามันจะแรงขึ้นไหมคะ
ก็ขณะนี้ก็เริ่มทวีความรุนแรงตามลำดับอยู่แล้ว
เออ เพราะฝ่ายความมั่นคงก็จับตาในประเด็นนี้ด้วย
เพราะ ฝ่ายความมั่นคงต้องคิดอ่าน
ค่ะ
ว่า จะจำกัดวง เฉพาะพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่
อืม
หรือว่า ล้นมานอกเหนือจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
เพราะถัดจากนี้ไปไม่รู้ว่ามือที่3เท้าที่4เนี่ย บวกกับสถานการณ์โลกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมารุมอันมาจากสาเหตุอันนี้ เพราะฉะนั้นท่วงทำนองเนี่ยวันนี้ผมก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ต้องมีความซีเรียสกับสถานการณ์ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงคงจะได้อธิบายความ
ค่ะ
ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
และท้ายที่สุดนั้นเนี่ย รัฐบาลก็ยากที่จะรับมือ
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็ผ่านมาถึง9นายก จากรุ่นพ่อจนกระทั่งถึงรุ่นลูกมาเป็นนายก
อืม
ปัญหามันก็ไม่จบหมดงบประมาณไปกว่า400,000 ล้านแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่สามารถหยุดความตายได้ นะครับ ดังนั้น ผมว่าถัดจากนี้ไป เราคงจะได้ ติดตามข่าวสาร นะครับบนพื้นฐานของความ นะครับว่ามันมีความละเอียดอ่อน
อืม
มันมีความอ่อนไหว
ค่ะ
การต่อสู้กับผู้กดขี่นั้นมันเป็นปรัชญา นะครับมันเป็นอารมณ์มันเป็นอุดมคติ เพราะฉะนั้นมันจะลุกลามไปไกลมาก
ค่ะ
ใครที่ประเมินเหตุการณ์นี้ได้ต่ำเนี่ยผมเชื่อว่าคนนั้นไม่มีความเข้าใจ
ค่ะ
บางช่วงที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นคณะกรรมาธิการ เป็นโฆษกกรรมาธิการ เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อภิปราย ต่างกรรมต่างวาระกันหลายครั้ง และก็พยายามจะพูดว่า มันไม่ใช่เรื่องปัญหาเนี่ยนะครับทางการเมือง
อืม
มันต้องเป็นปัญหาของบ้านเมือง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่จำเลยได้หนีคดี แน่นอนที่สุดวันนั้นคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ชื่อทักษิณชินวัตร แม้ว่าจะไม่มีการดำเนินคดีไปถึงก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดนั้น พอการไปพิสูจน์ในชั้นศาลเนี่ยถ้ามันมีคดีความเนี่ย
ค่ะ
ทุกเรื่องเนี่ยนะครับก็จะต้องถูกซัก นะครับและก็ จะนำไปสู่เรื่องราวต่างๆอีกมากมาย
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแม้ว่าหมด
อายุความค่ะ
อายุความไปแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
แต่ทางความรู้สึกไม่มีวันจะหมด
อืม
นะครับปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะประทุขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ถ้าดูปรากฏการณ์ณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
และถ้าลุกลาม นะครับและยากต่อการควบคุมนั้น นะครับใครที่ทำหน้าที่อย่างไรในช่วงที่ผ่านมา ก็จงสำนึกเอาไว้เสียด้วยว่าการพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำในก่อนหน้านี้เนี่ย คือถ้าพูดแบบวันนี้ก็พอที่จะรับฟังได้บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ท่วงทำนองเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มีน้ำใจ
อืม
นะครับไม่รู้จักเอาใจเขาไปใส่ใจเรา
ค่ะ
ไม่สร้างอารมณ์ร่วม อารมณ์สะเทือนใจ
ค่ะ
นะครับเสมือนหนึ่งว่านะครับว่า มันควรจะจบ และบรรดาติ่งติ่งหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ย ก็พยายามอธิบายเข้าไปช่วย
ค่ะ
ความจริงพวกนี้เนี่ยนะครับก็ เหมือนใส่ฟืนเข้ากองไฟทั้งนั้น
อืม
คือพยายามจะจับเรื่องนู้นจับคำพูด ของคนนู้นคนนี้มาแล้วก็คิดว่านี่คือความสำเร็จ
ค่ะ
ทั้งที่สมองกระจอกงอกง่อยของไอ้พวกนี้เนี่ย ขี้หมาชัดๆเพราะว่าคุณไม่มีความสำนึกแห่งความเป็นมนุษย์
อืม ค่ะ
และก็อวดรู้
ค่ะ
นะครับทั้งที่ก็ไม่ได้มีความรู้ ในเรื่องเหล่านั้นและคิดว่านี่จะชี้แจงได้เพราะรัฐบาลอ่อนแอเรื่องการชี้แจง
อืม
และก็คนในรัฐบาลก่อนหน้านี้พูดเรื่องสนใจปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่
ค่ะ
นะครับเมื่อ ลาออกจากพรรคแล้วก็ไม่จะเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยอีกต่อไป พูดได้อะไรไหม
อืม
แต่ว่านี่นะครับถามว่าได้อะไรไหมเนี่ย คุณอาจจะตอบไม่ได้แต่เสียอะไรไหมเนี่ยเสียอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับกับอารมณ์ที่กำลังจะกระทบ ต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นหลังจากวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับผมเชื่อว่า เราคงจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่คาดฝันนี่เป็นการคาดการณ์
ค่ะ
เป็นการประเมินผมเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคง ก็คงจะมองบนมิติที่ไม่ต่างกัน
ค่ะค่ะก็มีประเด็นที่เป็นข้อห่วงใยก็คือเรื่องของมือที่3อาจจะมาอาศัยช่วงจังหวะในการสร้างสถานการณ์ทีนี้ในมุมมองของคุณจตุพรนะคะเหตุการณ์ตากใบเนี่ยเกิดขึ้นในยุคพ่อก็คือพันตำรวจโททักษิณณตอนนั้นนะคะแล้วก็มาจบหรือหมดอายุความในยุคของลูกก็คือคุณแพทองธารหนำซ้ำยังมีสส ที่เป็นผู้ต้องหาอยู่ในพรรคเพื่อไทยท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้มีการหลบหนีคดีออกไป คุณจตุพรมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะกับบริบทต่างๆที่มันถูกไล่เลียงมาเนี่ยมันจะส่งผล ต่อเรื่องใดๆในอนาคตในมิติไหนบ้างไหมคะ
คือ ในทางมิติทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาไม่มีผู้แทนสักคน
อืม
พื้นที่ภาคใต้ไม่มีผู้แทนสักคน
ค่ะ
แต่ต้องไม่ลืมว่าคุณเป็นรัฐบาล
อืม
และท่วงทำนองเนี่ยนะครับคือถ้าพูด แบบ รองนายกอนุทินชาญวีรกุลพูด คนก็พอรับได้
อืม
ว่าหนีก็มีความทุกข์ตลอดในทางใจนะไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขจากการกระทำสิ่งนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมเองก็เห็นว่า อย่างไรก็ตามนั้นแม้ว่าพยายามจะอธิบายว่า เมื่อลาออกจากสมาชิกพรรคอันเป็นเหตุพ้นสสนั้น ก็หมดหน้าที่ความรับผิดชอบ
อืม
คุณลืมไปว่าเหตุการณ์ทั้งหมดปฐมเหตุ
ค่ะ
จากการดำเนินการนโยบายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ผิดพลาด ในสมัยรัฐบาลทักษิณ
ค่ะ
โดยเฉพาะการไปยกเลิกสอบต
อืม
พตท 43 ซึ่งเขาวางเครือข่าย
ค่ะ
นะครับไว้มากมายจัดระบบ นะครับในท่ามกลางดินแดนที่มีความอ่อนไหว มีความกระเพื่อมนั้นเนี่ย กลไกที่ถูกวางไว้เป็นระยะเวลานาน พอมันถูกทำลายเนี่ย ยกเลิกเห็นไหมกลายเป็นช่องว่าง
ค่ะ
แล้วเนี่ยนะครับการประเมินในทางการข่าวข้อเท็จจริงนี่ก็ผิดพลาด เช่นเหตุการณ์เรื่องการปล้นปืนอย่างเงี้ย
อืม
จำเลยเนี่ยครับในคดีนี้มีคนเดียว
ค่ะ
สมชายลีละไพจิตรเป็นทนายความ และก็ถูกอุ้มฆ่า ศาลพิพากษาจำเลยในคดีนี้เนี่ย โดยศาลฎีกาเนี่ยยกฟ้อง ติดคุกฟรีเนี่ย2 ปี 7 เดือน และต่อมาก็มาติดต่ออีก1 ปี ถูกดำเนินคดีข้อหาเบิกความเท็จเนี่ย
อืม
นะครับโดนซ้ำเป็นเวลาทั้งหมด3 ปี 7 เดือน ที่เขาต้องถูกจองจำทีนี้ปัญหาหลักก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อไม่มีผู้ปล้นปืนเลยเนี่ยคุณจับคนที่ไม่ได้กระทำความผิด แทนที่ว่าจะไปแสวงหาว่าปืนหายไปอย่างไรเพื่อที่จะตั้งโจทย์ใหม่ แต่ว่าพอมันเสียไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม้ว่าต่อมาภายหลังเนี่ย จะเอาสบต.กลับแต่ว่าสถานการณ์เนี่ย มันไปไกลแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับความไม่รู้และความไม่เข้าใจ นะครับนำพาคิดว่ามาตรการเรื่องความรุนแรง คือทำสงครามยาเสพติดฆ่าคน 2,500 เนี่ย ก็คิดว่าเอาอยู่มัน แต่ว่า มันคนละเรื่อง กับพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมันมีแผลใจ มีประวัติศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้ความรุนแรงเนี่ย นะครับก็ ตาย10เกิดแสนก็ไม่มีวันจบ
อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เอางบประมาณลงไปก็ไม่มีวันจบ
ค่ะ
และไม่มีวี่แววว่าจะจบและสถานการณ์ ในแต่ละเรื่องทั้งอำนาจและเชิงผลประโยชน์นะ มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อปฐมเหตุ มาจากรัฐบาลทักษิณ วันนี้เป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ตาม แต่มันชี้ชัดว่านโยบายของรัฐเนี่ย นะครับในการดำเนินการ ที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดอ่อน นะครับความอ่อนไหวนั้น
ค่ะ
การตัดสินใจที่ผิดพลาดนั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากกว่านั้น
อืม
เพราะการตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยนายกรัฐมนตรีต่อมาก็แก้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับต่อจากนั้นอีก8คนแม้กระทั่งถึงปัจจุบันนี้
อืม
ก็ไม่สามารถพา3จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่มันพังเนี่ยมันก็มาจากปฐมบท
อืม
จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่านี่คือความผิดพลาด นะครับเป็นตราบาปมา20ปีแล้วมันจบมา
อืม
นะครับและความจริงเกินกว่า20ปีกันเสียด้วยซ้ำ
ค่ะ
จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดณวันนั้น
อา
และเนี่ยนะครับพอมากลับมาใหม่
ค่ะ
ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อีกต่อไป
อืม
เพราะภาวะแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนบริบทไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ในการตัดสินของรัฐบาล
ค่ะในกรณีสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตากใบมันเกิดจากนโยบายที่ผิดพลาดนะคะคุณจตุพรแล้วก็ในรัฐบาลช่วงหลังจากนั้นอย่างที่นายกอุ๊งอิ๊งบอกนะคะตั้งแต่ คุณทักษิณเองก็ขอโทษเยียวยาทางพลเอกสุรยุทธ์เองก็ขอโทษเยียวยา คุณยิ่งลักษณ์ก็ขอโทษเยียวยามาจนถึงคุณแพทองธารวันนี้ก็แสดงความเสียใจขอโทษแล้วก็ได้บอกว่าได้ที่ผ่านมามีการเยียวยาเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยควรจะทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมต่อความผิดพลาดที่รัฐ ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วเกิดความพอใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าในการรายงานของสื่อบางช่องที่เขาได้มีการจัดการสัมมนากันนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบบางคนเนี่ยเขาก็ยังเรียกร้องเหมือนเดิมว่าอยากได้รับการแสดงความเสียใจและขอโทษจากทางรัฐบาลซึ่งในเมื่อที่ผ่านมามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนที่ได้รับผลกระทบมองว่ามันยังไม่เพียงพอและควรที่จะต้องทำแบบไหนอะคะ
คือการกระทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงนะ
ค่ะ อืม
ในการขอโทษจากคนที่ไม่ได้ทำเสียงดังที่สุดเวลานั้นคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ค่ะ
พาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในพ.ศ.นั้น
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับวันนี้แม้ว่าจะเป็นการกล่าวคำขอโทษ
อืม
คำเสียใจแต่ก่อนหน้านี้นะ คือความที่ว่าคือผมว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องมีพื้นฐาน ในเรื่องต้องการแสดง ให้คนเนี่ยนะครับได้เห็นว่า ตัวเองมีความจริงใจ
ค่ะ
มีความตั้งใจ มีความปรารถนาเพื่อแก้ไขปัญหา และเข้าใจความรู้สึก ของญาติผู้สูญเสีย
อืม
ท่วงทำนองบริบทแบบนี้เนี่ย ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้น เราไม่ได้แลเห็น นะครับเพราะฉะนั้น กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้สำนวนไทยเนี่ย
ค่ะ
นะครับแม้ว่าการเปล่งวาจาในวันนี้ก็ตาม แต่ว่าทั้งหมดนั้น มันสายเกินแก้
อืม
เราไม่ได้เห็นซึ่งความพยายามอย่างจริงจัง
ค่ะ
นะครับคือผมนี่เข้าใจสถานการณ์บริบท ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ วันที่รัฐใหญ่ ที่ความตายเป็นเรื่องปกติ นะครับและก็ความตายก็ ตายแล้วไงทั้งนั้น ไม่มีใครก็สามารถทำอะไรได้ และทุกเรื่องเป็นความตาย ด้วยความเข้าใจว่าได้รับความนิยมด้วยนะ โดยเฉพาะตอนสงครามยาเสพติด
อืม
ลามไปสู่ เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ กับความเข้าใจผิด
ค่ะ
ของคนที่ไม่เข้าใจเอาความรู้สึกบุคคลภายนอก ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ และเนี่ยนะครับความชื่นชมของบุคคลภายนอกขนาดนั้นเนี่ย ก็คิดว่านั่นคือความสำเร็จในท่ามกลาง น้ำตาอันจะเป็นสายเลือดของพี่น้อง ที่ อยู่ในครอบครัวผู้สูญเสีย
อืม
ดังนั้นผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ถามว่าทำไมเขาพูดกันอยู่นะทั้งที่เวลาผ่านมาเนี่ยพรุ่งนี้ครบ20 ปีนั้น
ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
อืม
รัฐเข้าใจผิดให้ตังก็จบไป
ค่ะ
มันไม่ใช่คดีนะครับอุบัติเหตุ
อา
แต่ว่าคดีนี้คือการเจตนาฆ่าคนตาย
ค่ะ
แล้วในปริมาณในช่วงเทศกาลถือศีลอด
อา
เช่นเดียวกับการฆ่าในมัสยิดกรือเซ สถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คือผมเนี่ยครับ มีความรักชาติบ้านเมืองมีความเข้าใจสถานการณ์ เพียงแต่ว่า อยากจะเตือนไปยังรัฐบาลว่า คุณต้องยอมรับหลังจากนี้นะ
อืม
ว่าจะต้องเจอปัญหามากมาย
อืม
โดยเอาบทเรียนในอดีตนะครับมาศึกษาเพราะว่าเคยอยู่ในกรรมาธิการ ชุดที่ศึกษาเนี่ยศึกษาทุกครั้ง
ค่ะ
นะครับทุกสมัยที่มีการเลือกตั้ง หรือจะไม่มีการเลือกตั้งสภาแต่งตั้งก็ตั้งคณะกรรมาธิการ ขึ้นมาศึกษา สภาเลือกตั้งก็มาแต่งตั้งคณะกรรมาธิการศึกษา ศึกษาไม่เคยจบสักที เพราะปัญหาไม่เคยได้แก้
ค่ะ
นะครับผมก็พยายามตั้งแต่อภิปรายตั้งกระทู้ ในแต่ละในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ช่วงขณะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
และผมเองก็เห็นว่าครบ 20 ปีเนี่ย จะเป็นการเริ่ม นะครับของโศกนาฏกรรมรอบใหม่
อืม
อย่างที่จะต้องแสดงความกังวลกันเอาไว้ล่วงหน้า
ค่ะต้องเตรียมตัวรับมือนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าหมดอายุความไปแล้วไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับกรณีผู้ที่จะต้องมารับผิดนะคะคุณจตุพร สิ่งที่เขาพึ่งหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศคุณจตุพรมองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ประเทศไทยไม่ได้ ยอมรับ ลงสัตยาบัน ว่า ยอมรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ ไม่ว่าเนี่ยนะครับ เฉพาะกรณี
ค่ะ
ก็ไม่เคยมี
ค่ะ
ความพยายามอันนี้ก็เคยเห็นอยู่แล้ว
อืม
นะครับว่ามันไม่เคยสำเร็จ เพียงแต่ว่าคนที่มีความหวัง ก็เข้าใจว่าจะต้องตั้งความหวัง
ค่ะ
แต่ผมพูดได้เลยว่า จะไม่มีวันสำเร็จ ยกเว้นว่ารัฐบาล นะครับได้แสดงเจตนา นะครับนี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนกันเนี่ย
อืม
นะครับและก็ยอมรับเขตอำนาจของศาลอาญาระหว่างประเทศ เฉพาะกรณีตากใบ นี่ผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลได้แสดงความจริงใจวันนี้คุณแพทองธารก็พูด โดยอ้างว่าได้สอบถามกฤษฎีกาแล้ว
ค่ะ
ไม่สามารถราพระราชกำหนดเพื่อขยายอายุความได้
อืม
ดังนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยในทุกมิติ มันต้องเห็นซึ่งความจริงใจ ซึ่งผมก็ไม่เชื่อว่า นะครับว่ารัฐบาลแพทองธารเนี่ย จะไปยอมรับเขตอำนาจศาลหรือให้สัตยาบัน กับศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC เฉพาะกรณีตากใบ
ค่ะ
เพราะเนี่ยครับมันจะลาม
อืม
นะครับ
ไปที่
ก็ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเวลานั้น นะครับเพราะฉะนั้น
ทักษิณชินวัตรค่ะ
คือมุมมองของผมเนี่ยอย่างไรเนี่ยเส้นทางนี้นี่ปิดประตูได้แต่หวังได้แต่มันไม่มีทางเป็นจริงคำว่าผลประโยชน์เกี่ยวข้องเนี่ยมันพอที่จะอนุมานความเข้าใจกันได้อยู่
อืม คือถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่มีผู้ที่คือตั้งโจทย์ที่ความผิดพลาดเรื่องนโยบายอะนะคะ นโยบายก็คือรัฐบาล ไม่สามารถเอาผิดกับรัฐบาลได้เหรอคะไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในการดำเนินการใดๆอะไรเงี้ย
คือ การฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
เขาฟ้องแค่นี้
อืม
แต่แน่นอนที่สุด ในคำเบิกความเนี่ย ถ้าได้ขึ้นพิจารณาซึ่งก็คงจบแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับว่าจะได้พาดพิง เพราะว่าคำว่าสั่งการโดยพลการเนี่ย นะครับหรือว่า มีคำสั่ง จากนะครับที่ ถัดจากนั้นไป เพราะฉะนั้นในการสืบสวนสอบสวนนะครับการเบิกความหรือการซัก ในกระบวนการพิจารณาเนี่ย มันจะไปไกลมาก
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนี่ก็เป็นการตัดตอนอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า ก็รอให้คดีขาดอายุความและผมก็เชื่อว่า คนที่มีชื่อเป็นจำเลยที่ รอเวลาครบเขาก็คงจะไม่มาใช้ชีวิตอย่างเพ่นพ่านหรอก
อืม
นะครับเขาก็ต้องปิดตัวหลังจากนี้ไปแต่อย่างไรก็ตามนั้น นะครับมัน การแสดงออกตามลำดับนั้น มันขาดนะครับซึ่งความที่ประชาชนมีความรู้สึกว่า มันคือความตั้งใจมันคือความจริงใจ
อืม
มันคือความสุจริตใจ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ผ่านมาหมดแล้ว
ทีนี้ในส่วนของผู้ที่ถูก ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์เนี่ยนะคะคุณจตุพรแม้จะไม่ได้เสียชีวิตเนี่ยแต่ก็พิการบางคนก็ขาเดินไม่ได้บางคนก็แขนมีปัญหาเพราะว่าถูกเอาไปทับบนรถบรรทุกนะคะคุณผู้ชมหลายชั่วโมงกว่าจะเดินทางไปถึงจุดหมายทีนี้เนี่ยในคำให้สัมภาษณ์ของเขาในการออกมาฟังความคืบหน้าหรือความพยายามในการเรียกร้องความยุติธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แม้เอาแหละในภาครัฐจะบอกว่าเขาได้ขอโทษและเยียวยาไปแล้วนะแต่ในอีกมุมหนึ่งก็สะท้อนความเจ็บแค้นในหัวใจของประชาชนนะคะว่าไอ้สิ่งที่รัฐพยายามทำเนี่ยมันยังเขายังไม่ได้รู้สึก หรือได้รับการเยียวยาไม่ว่าจะในด้านเงินทองหรือว่าจิตใจใดๆมันจะกลายเป็นอีกมุมหนึ่งไหมคะคุณจตุพรว่าในเมื่อความยุติธรรมไม่เกิดจะกลายเป็นการผลักประชาชนส่วนหนึ่งให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐเลยแล้วก็นำสู่เหตุอะไรอีกก็ไม่รู้ที่คาดไม่ถึง
ก็นี่ไงก็หลังจากนี้ก็ดูไป นะครับเป็นหน้าที่ของรัฐถัดจากนี้ไปแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าไอ้นั่นคือสิ่งที่มีการพูดกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุตลอดระยะเวลา 20 ปี คือการพูดเรื่องความยุติธรรม
ค่ะ
นะครับการอำนวยความยุติธรรม
อืม
ความยุติธรรมมันจะได้ยุติปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันไม่มีความยุติธรรม
อืม
ปัญหาเนี่ยมันไม่มีวันจบ
อืม
และเนี่ยนะครับ สถานการณ์ก็จะลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกรอบ
อืม
นะครับส่วนที่ใครประเมินเหตุการณ์ต่ำนั้น จากจิตใจที่มันต่ำเนี่ย นะครับเรื่องนี้เนี่ยมันจะคาดการณ์อะไรกันไม่ถูกเพราะเอาพวกกระจอกงอกง่อยทั้งหลายเนี่ย นะครับซึ่งก็ไม่ได้ศึกษา
ค่ะ
และไม่ได้เข้าใจความเป็นมนุษย์
ค่ะ
แต่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงหน้าโง่ของรัฐบาล
อืม
นะครับผมว่าเรื่องนี้คอยดูนะครับถัดจากนี้ไป
แสดงว่าจากนี้ไปรัฐบาลของคุณแพทองธารน่าจะเหนื่อยไม่ใช่เพราะเฉพาะประเด็นทางการเมืองแต่ความไม่สงบเนี่ย
คือเรื่องอื่น เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ จะสุมไฟอีก
มันสุมไฟ